ตอนนี้ ก็มีนิดหนึ่ง ก็มีเรื่องของเสียงนิดหนึ่งเพราะว่าอาตมาอยู่ใกล้ๆในเมืองมันจะมีเสียงประทัดเสียงพลุนิดหนึ่ง ก็ เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันไว้ <laughs> มันมีเสียงแล้วใจเรามันเป็นยังไงเรา เวลากระทบเนี่ย ธรรมทั้งหลายมันเกิดแต่เหตุ ทุกข์มันก็เกิดแต่เหตุ เวลามีทุกข์ เรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สังเกตไหม จิตมันแยกมาเป็นผู้ดูได้ไหม ถ้าเราพวกเราภาวนาถ้าจิตไม่แยกเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้อาการได้ ถ้าเราเดินแค่สมถะมันจะเป็นอีกอย่างจิตนี้เข้าไปรวม จิตเข้ารวมกับกาย หรือหลงไปกับอาการต่างๆแต่ถ้ามันจิตมันถึงจุดหนึ่งที่ว่าจิตมันแยกออกมาเป็นผู้ดูรู้ได้คุณเห็นได้ มันจะเห็นอาการ ข้างนอกอาการข้างในเริ่มมีภาวะรู้อยู่ ภาวะรู้เนี่ยจะไม่ไปเสพอาการ ถ้าคนไหนยังไม่ถึงจุดนี้ถ้าเดินแค่สมถะเดินแค่ว่ากลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับกายเบื้องต้นนะเบื้องต้นกลับมาอยู่กับกายแต่ถ้าจิตยังไม่ออกมาไม่มารับรู้อาการต่างๆที่เราไป สาเหตุอาจจะว่าเราไปบล็อกไว้เรากลัว เรากลัวจะเจอสภาวะทุกข์ กลัวฟุ้งซ่าน กลัวเบื่อกลัวเซ็งกลัวภาวะที่เรารับไม่ได้ ถ้าเรากลัวเราไม่คอยเราไม่อะไรเราไม่ศึกษา อาการพวกนี้จิตเขาจะไม่เติบโต เพราะว่าจิตเขาไม่ได้เรียนรู้อาการต่างๆ เขาจะไม่เห็นว่าอาการต่างๆไม่ใช่เขานะ เขาก็เลยแยกออกมาไม่ได้ ถ้าวิธีที่แยกออกมาอาตมาใช้วิธีอย่างนี้อาตมาปล่อยให้สิ่งทุกอย่างทำงานหมด แล้วคอยดู อาตมาไม่ไปทำอะไร แม้แต่กิเลสที่มันปรุงแต่งขึ้นมา อาตมาก็ดูมันอยู่นั่นแหละดู มัน แล้วไม่เข้าไปจับ จิตมันจะแยกของมันเอง ที่มันไม่แยกบางทีอ่ะพอมันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บ เราเข้า เราไปหลบอยู่กับสภาวะของสมถะ อย่านึกว่าการยกมือเป็น เป็นวิปัสสนานะ การนั่งยกมือหรือการเคลื่อนไหวนี่ ภาวะของวิปัสสนาจริงๆไม่ใช่ภาวะข้างนอกนะ <coughs> เป็นภาวะข้างในที่จิตเข้าไปเห็นไปเรียนรู้อาการนู่นไปแจ้งอาการมันถึงจะเดินวิปัสสนาถ้าจิตยังไปแช่อยู่กับภาวะใดภาวะหนึ่ง สมมติเรากลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับกายเบื้องต้นกลับมาอยู่กับกายถูกต้องแล้วแต่ว่าถ้าคนที่ภาวนาไปนานๆแล้ว ไม่ควรทำอย่างนั้น เพราะอะไรอ่ะเพราะจิตเขาจะไม่ได้เรียนรู้ถ้าเรากลับมาอยู่กับกายแล้วมาเจอภาวะที่ว่างอยู่สงบอยู่ จิตไปแช่อยู่ตรงนั้น พอมีภาวะที่เราไม่ได้ภาวนาเนี่ยพอไปอยู่ใช้ชีวิตข้างนอกพอไปกระทบไปเจอผัสสะ จิตมันไม่ได้เรียนรู้ เขาจะไม่เกิดปัญญาเขาจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กระทบน่ะไม่ใช่ตัวเขานะเขาไม่จำเป็นต้องทุกข์กับอาการต่างๆได้นะ ถ้าเราฝึกให้เขาเห็นเขาเห็นอาการต่างๆแล้วเขาจะเริ่มสังเกตว่าอาการต่างๆเมื่อกี้มีอยู่นะ แล้วมันหายไปนะ มีอยู่นะแล้วมันหายไปนะเนี่ย เขาจะเห็นว่าจิตกับอาการต่างๆมันไม่ใช่ตัวเดียวกันเขาจะเริ่มเกิดปัญญาเขาจะเริ่มเข้าใจว่า สภาวะ ของขันธ์นะที่มันทำงานอยู่มันไม่เกี่ยวกับตัวนี้มันต่างคนต่างอยู่ขันธ์มันมีห้าขันธ์ใช่ไหมล่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้วิญญาณเนี่ยคือตัวรู้เนี่ย อีกสี่ตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกรู้น่ะมันไม่ใช่ตัววิญญาณถ้าวิญญาณมันอยู่เฉยๆมีทำหน้าที่ของมันเฉยๆวิญญาณนี่ทำหน้าที่แค่รู้ทำตามหน้าที่ของเขารู้จริงๆอ่ะ เขาเนี่ยไม่ไปทุกข์อีกสี่ขันธ์นั้นสี่ขันธ์นั้นทำงานอยู่แต่วิญญาณนี่เข้า จะไม่เข้าไปจับ แต่ถ้าวิญญาณเขาไม่ฉลาดเราเอาวิญญาณไปแปะอยู่กับภาวะใดภาวะหนึ่ง สมมติเราแปะไว้กับกายอย่างเงี้ยแปะไว้กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจจนเขาจนไม่กล้าออกมาเรียนรู้ จนไปติดอยู่สภาวะที่ว่าสงบ นิ่ง โล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็คิดว่าภาวะนั้นดีอย่างเงี้ย พอเกิดผัสสะเกิดอะไรมาที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว มันจะปึ้งปึ้งปึ้งเลย มันจะไม่ฉลาดจิตจะไม่ฉลาด ถ้าเราคอยจะหลบถ้าเราคอยมัวแต่หลบอาการต่างๆนะ ให้ตั้งจิตให้ดีๆถ้าจิตถึงภาวะหนึ่งเนี่ยมันเดินสมถะเต็มที่แล้ว ที่เราเข้าไปถึงที่ว่าที่มันเป็นเองอ่ะ ถ้าใครถึงจุดนี้ใครฟังอาตมาจะเข้าใจว่าจิตที่มันมาเดินสมถะเองเราเดินโดยเราไม่ต้องมาทำอ่ะจิตมันตั้งมั่นอยู่แต่จิตตรงนี้มันไม่มีรูปร่างนะมันไม่ได้ตั้งมั่นอยู่กับกายหรือตั้งมั่นอยู่กับอาการมันจะอยู่ระหว่างกลาง อยู่กับภาวะว่างๆมันเห็นทั้งกาย เห็นกายมันทำงานอยู่ เห็นสภาวะของนามมันทำงานอยู่ พอเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาคอยสังเกตทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาไม่ต้องไปจับอะไร เขาจะอิสระ เขาจะไม่ไปทุกข์กับทางรูปทางนาม ถ้าภาวนาอย่างนี้เขาจะเริ่มฉลาด เพราะเขาได้เรียนรู้ทั้งสองตัวนี้ เขาเรียนรู้สองตัวนี้เรียนรู้แล้วเขาจะเห็นอะไร เขาจะรู้เรื่องอะไร เขาจะรู้ความจริงไอ้สองตัวเนี่ย เขาไม่มีอยู่จริง เขาเป็นของที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เขาเป็นก้อนทุกข์ดีๆนี่เอง ทุกข์มาจากไหน ทุกข์มันก็มาจากนี่แหละสี่ขันธ์นี่แหละ ถ้าวิญญาณตัวนี้ไม่ไปจับวิญญาณตัวนี้ก็ไม่ไปทุกข์กับสี่ขันธ์นี้เพราะสี่ขันธ์เป็นตัวทุกข์อยู่แล้ว รูปมันก็ทุกข์แล้วรูปมันเสื่อม ใช่ไหม เรามันป่วยอะไรเนี่ยอย่างเวทนาน่ะมันมีเวทนาแล้วเนี่ย มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับเอาอะไรกับมันไม่ได้ สัญญาก็เหมือนกัน ว่าแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาแวบไปมาสังขารก็เหมือนกันปรุงไปเรื่อยถ้าวิญญาณมันแจ้งอีกสี่ขันธ์นะมันไม่เข้าไปจับสี่ขันธ์มันเป็นมันน่ะ สี่ขันธ์ทำงานอยู่แต่วิญญาณน่ะ ไม่ไปจับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของวิญญาณตัวนี้ ตัวรู้ตัวนี้เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆเขาไม่จำเป็นต้องทุกข์กับสี่ขันธ์นี้เลย แต่ถ้าวิญญาณไม่ฉลาด วิญญาณมัวแต่ไปหลบอยู่ไม่ได้เรียนรู้สี่ขันธ์พอมีภาวะสี่ขันธ์นี้เขาทำงานปุ๊บ วิญญาณเข้าไปจับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เมื่อทุกข์ วิญญาณนี่ก็ทุกข์ด้วยแต่ว่านี่รู้นี่ก็ทุกข์ด้วยหรือว่าจิตก็ได้ใจก็ได้แล้วแต่ว่า มันเหมือนมาอันเดียวกันแต่ว่าเวลาทำงาน ถ้าไปทำงานทางตาเขาก็เรียกว่าวิญญาณทางตา มันเหมือนคนคนหนึ่งนี่แหละ ไอ้จิตก็ตามใจก็ตามวิญญาณก็ตามเหมือนคนคนหนึ่ง เวลาอยู่บ้าน เราเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าเรามีลูกเราเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมนี่กำลังอธิบาย เราอยู่บ้านเรามีครอบครัวเราเป็นพ่ออย่างเงี้ย พอเราออกนอกบ้านพอดีเราทำงานเป็นตำรวจอย่างเงี้ย เราก็ได้ไปเป็นตำรวจ เราคนเดียวนี่แหละ <laughs> ตอนอยู่บ้านไปเป็นพ่อของลูกใช่ไหมพอไปทำงาน ก็เป็นตำรวจไปเที่ยวบ้านพ่อแม่เรา เราก็เป็นลูกเนี่ย ไอ้เราคนเดียวนี่นะ แต่มันทำหน้าที่คนละจังหวะจังหวะกัน จิตก็ตามใจก็ตามวิญญาณก็ตามมันคืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเวลามันทำงานอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าวิญญาณทำงานอีกอย่างเขาเรียกว่าจิตทำงานอีกอย่างเขาก็เรียกว่าใจแต่มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละอย่าไปหลงตรงนี้เนอะ พูดถึงตรงนี้แล้ว ถ้าจิตถ้าวิญญาณมันฉลาดมันไม่จับเจ้าเข้าเจ้าของนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เขาไม่ได้ไปสุขไปทุกข์กับอาการพวกนั้นหรอกแต่เมื่อใดถ้าเขาไม่ฉลาดเขาไม่รู้จักอีกสี่ขันธ์นั่นน่ะ เขาไม่แจ้งพูดคำนี้เขาไม่แจ้งในสี่ขันธ์ว่าคือของเกิดของดับนะของไม่มีอยู่จริงนะ เมื่อเกิดอาการพวกนี้เขาก็ตะคุบ ตะคุบพอกายเป็นอะไรเขาก็ตะคุบ อะไรก็ตะคุบตะคุบ มันจะไม่สุขไม่ทุกข์ได้ยังไงล่ะ มันก็เป็นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาภาวนา อย่าติดดีกันนัก <laughs> อย่าติดดีนะบางที ติดดีกันจนไม่กล้าจนไม่กล้าจนไม่กล้าปล่อย จนไม่กล้าปล่อยที่จะให้จิตเขาเรียนรู้เพราะกลัวเนี่ยกลัวอกุศลบ้างกลัวจิตคิดไม่ดีบ้างเนี่ย กลัวไอ้สังขารที่มันปรุงไปเป็นเรื่องไม่ดีมันอะไรต่างๆพอเรากลัวแล้วก็ไปหลบอยู่อีกฟ้าหนึ่งพอหลบไปเกาะกุศลไว้เนี่ยไปเกาะกุศลไว้หรือไปเกาะสติไว้ หรือว่าเกาะก็ไม่เชิงไปเป็นเจ้าของแล้วกันนะไปเป็นของอย่างนี้เป็นเจ้าของ แล้วก็กลายเป็นหลงผิด กลายเป็นหลงผิดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในสภาวะต่างๆทั้งที่สภาวะต่างๆไม่ใช่ ใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา มีสติ สติก็คือองค์ธรรมตัวหนึ่งนะ สติก็เกิดดับนะ บางคนเนี่ย ภาวนาภาวนาก็จะเอาจะเอาจะเอาจะไม่ให้หลงเลยจะไม่ให้หลงเลยจะไม่ให้หลงเลยจะให้สติแข็งทื่อ มันก็เลยไม่เกิด มันก็เลยไม่เกิดความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลาย เกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วเขาก็ดับเป็นธรรมดา แต่ใจที่มันให้ค่า มันจะเอาอย่างเดียว มันจะเอาให้รู้รู้แบบแข็งทื่อเวลาไปไหนก็ตาขวาง คอแข็งตาขวางคอแข็งพวกนี้ จิตจะไม่อ่อนโยนจิตจะไม่อ่อนโยนถ้าภาวนาจิตจะไม่อ่อนโยน จะกลัวอารมณ์ด้วย จะกลัวอารมณ์จะติดสมถะ ติดสมถะอย่านึกว่ายกมือจะไม่ติดนะติดนะ สังเกตอะ เรานอนอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆทำไมภาวนาไม่ได้เลยไง <laughs> ถามหน่อยเนี่ย เรานั่งอยู่เฉยๆเราภาวนาไม่ได้บางทีสังเกตว่าจิตมันจะสั่งให้ไปเดินโยกมเนี่ย เดี๋ยวไปเดินโยกมเดี๋ยวไปนั่งยกมืออย่างนี้ประมาณนี้ อาตมาเคยเป็นนะ นอนอยู่เก้าอี้โยกอย่างเงี้ย ก็นอนอย่างนี้ภาวนาไม่ได้ไง <laughs> ทำไมต้องไปภาวนาอย่างนั้นด้วย ฮะ ทำงานอยู่ภาวนาไม่ได้เลยไง กินข้าวอยู่ภาวนาไม่ได้อย่างไง สังเกตตัวเองว่าบางทีอ่ะมันไปติดในรูปแบบเกินไปอ่ะ มันติดในรูปแบบเกินไป ติดในรูปแบบก็คือติดสังขารนั่นแหละ ติดการปรุงแต่งว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้นั่นแหละจิตมันก็เลยไม่เป็นอิสระ ไม่ได้เรียนรู้แบบอิสระไม่ได้เรียนรู้แบบตรงๆ เรียนรู้แบบตรงๆเพื่อจะไปเห็นสภาวะแบบตรงๆเห็นตัวจริงๆเขาว่าเขาเป็นของเกิดและของดับนะเขาไม่มีอยู่จริงนะอาตมาอยากให้เห็นตรงนี้กันจริงๆจังๆถ้าเห็นอยู่ตรงนี้จริงๆจังๆอ่ะ มันเป็นคนละเรื่องเลย เราจะมีแง่มุมจะไม่เหมือนทางโลกเขาแล้ว จริงๆเลยล่ะ ทิฏฐิอะไรมันจะเปลี่ยนไปหมดแล้วถ้าเราไปเห็นตรงนี้ปุ๊บนะ เราจะไม่คิดแบบโลกโลก จะไม่มีทิฏฐิแบบโลกโลก โลกเขาอาจจะสนุกแต่เรานี่ จะไม่สนุกกับเขาแล้วเขามีครอบครัว มีลูกมีเต้าเขาก็ สนุกเขามีความสุขแต่ว่าถึงจุดนี้ล่ะ ไม่ละ <laughs> ทิฏฐิมันจะเปลี่ยนเลยมันจะไม่เป็นคนเดิมเลย จะมองโลกไม่เหมือนเดิม ถ้าเราไปเห็นภาวะที่ว่าไม่มีอะไรมีอยู่จริงจิตเขาจะถอนการยึดมั่นถือมั่น ถึงมันจะไม่หมดแต่เราจะรู้ด้วยใจเราเองเราจะรู้ด้วยตัวเองว่ามันถอนไปเยอะจากที่เราเคยยึดเต็มร้อยเนี่ย มันจะลดไปมากๆเลย เป็นบางเรื่องเท่านั้นที่มันยังเหนียวอยู่ แต่เราโปรดจำไว้เถอะ ถ้าถึงตรงนี้เราจะเป็นพยานให้ตัวเองได้ เป็นพยานให้ตัวเองได้จริงว่า ไม่เราจะไม่เหมือนเดิมทิฏฐิเราจะไม่เหมือนเดิมเราจะไม่เดินไปแบบโลกโลก รับประกัน คุณจะไม่เดินไปแบบโลกโลก คุณจะเดินไปแบบพระอริยะท่านเดินไป เนื่องมาจาก การเรียนรู้นี่แหละ